วันนี้ผมจะปลอมตัวเป็นชายต้องสาปถ้าใครคุยกับผมเขาจะต้องมีอันเป็นไป เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีใครคุยกับผมหรือเปล่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศ ATHENA TOWN ฐานผู้เล่นมากกว่า ห้าร้อย คนต่อวัน เมื่อมีปัญหาสามารถทับ report เพื่อแจ้งปัญหาได้เลย ระบบฟาร์มมีทั้งเดินชนและ auto farm ตอนนี้นะครับพวกปล้นก็เข้ามาแล้วสามารถไปปล้นกันได้เลย แต่ว่าอ่านกฎด้วยนะ และตอนนี้มีกิจกรรมสำหรับใครที่มาจากผมนะครับไปบอกแอดมินก็จะได้รับกาชา ห้าสิบ ลูก ประเทศดีไม่มีหน่วงเจอกันได้ที่ATHENA TOWN Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลย พูดแปลกๆหน่อยนะครับพอดีเป็นร้อนใน
ไหนมึงอ๋อเจอมึงละ
มึงเห็นยัง
โอ้
ได้ปะ
โอ้โห
ส่งได้ปะส่งได้ปะ
สภาพไอ้เหี้ย
ส่งได้ปะเพื่อน
เหมือนโรคจิตเลยเหี้ย โอ้โห
เดี๋ยวกูต้องแบบไปข้างๆมันไหมแล้วบอกอย่าคุยกับผมมึงเห็นปะเอเอคนเนี้ย อย่าคุยกับผม
เออ คนเหี้ยอะไรเดินไปหาเขาแล้วบอกอยากคุยกับผมงงอ่ะ
อย่า
คนเหี้ยอะไรวะ ฮะ
มันไม่สนใจกูเลยอ่ะเพื่อน อย่า
เอาเดี๋ยวดิ
อย่า อย่า อย่า
เป็นไรครับเป็นไรครับ
อย่าคุยกับผมเพื่อนเอาดิ
ใช่เหรอครับ
อย่าคุย ตายเลยอ่ะอย่าคุยกับผมไม่งั้นจะตาย
เอ้ยมีอันเป็นไป
ไม่งั้นจะตาย
บอกว่ามีอันเป็นไป เหี้ยจัด
เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้หญิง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 
เหี้ยจัด
อย่า อย่าอย่า มันโรคจิต
เหี้ยเนี่ย
มันโรคจิตเลยอ่ะมามัน
โอ้โห ถ้ามึงเดินอย่างเงี้ย
มันโรคจิตจริง
ชาติไหนมึงจะถึงวะฮะ นี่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 กำลังเข้ามาใหม่เพื่อน
ไหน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 
เลยนี่เลย ซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายมึงอะหลังหลังหลังเออ
ผู้หญิงอะนะ อย่า อย่า อย่า
ชายเป็นไรอ่ะ
อย่าคุยกับผมไม่งั้นจะมีอันเป็นไป
เหี้ยจัดเลยเนี่ย ถ้ามาตื่นมาคุยอีกกูฆ่าอีกอ่ะดิ
ถ้ามันตื่นมาคุยมึงฆ่าอีกด้วยกูชุบอยู่ อย่าคุยกับผม อย่าคุย มันหนีมันหนี
ไม่คุยเลยเหี้ย
มันหนีอ่ะมันหนีมันหนีเพื่อนมันหนี
เขาหนีมันยังจะเดินตามอ่ะยังคนโรคจิตอ่ะ
มันหนีเราอ่ะเพื่อน อย่าคุยกับผม
เฮ้ยมันมันด่ามึงคนบ้า
ใช่หรอ
เออ
มันด่ากูคนบ้าหรอ
มันบอกอย่าคุยกับผมอะมันไปฟ้องเพื่อนมันน่ะ
ใช่หรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาชี้มึงมาชี้มึงมาชี้มึงเพื่อน
มันด่ากูเหรอ กูว่ากูไปหาแล้วมัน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 จะหนีวะ เตรียมเตรียมเตรียมไปเลย
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยมันหนีกูเลย
ไงอ่ะ
อย่า
นี่นี่คนนี้เลยคนนี้เลย
อย่าคุยกับผมไม่งั้นคุณจะตาย
ตายได้ยังไงอ่ะ
ผมเตือนแล้วนะ อย่าคุยกับผม
บอกแล้วว่าอย่าคุย
เฮ้ยมันขอพูด
แอดว่างจ้ะ ฮะ
อะไรนะครับ
แอดว่างเหรอ เสียเวลาทำมาหากินมะนี่
มันบอกแอดว่างไอ้เหี้ย มันด่ากูเสียเวลากินไอ้เหี้ยกูโดนด่า
เดี๋ยวกูฆ่าต่อเพราะมันคุยกับมึงเพื่อนมันคุยกับมึง
เอ้ยเอ๊ะพอแล้วพอแล้ว
เหงา ไม่มีคนคุยด้วยเหรอไม่มีแฟนเหรอไม่มีหวานใจหรือไง
อย่าคุยกับผม เพื่อนชุบดิชุบชุบมันดิ
เหงาเหรอ
ผู้ชายเหรอ
อย่าคุยกับผม
คุณชุบเขาคุณจะโดนบินนะคะ
เหงาอ่ะ
จะโดนบินคูณสอง
อย่าคุยกับผม
มาขออนุญาตใส่บินนะ
หมอใส่ไปเลย
กูต้องฆ่าหมอไหมเนี่ย
คุณผู้หญิงระวัง
ใครดีเพื่อน
บินเข้า
แอดเหงาอ่ะ
ชุบมันดีเพื่อน
ตนแอดมินใช่ไหม แบบนี้ต้องใส่บินไหมวันเนี้ย
ไม่ใช
อุ้ย่
คุณหมอจะอุ้มไปเลยคุณหมออุ้มไปเลย
ชะ ใส่เกาะให้หน่อย เกาะหายไปแล้วเพิ่งซื้อเกาะมาห้าร้อย เขาเป็นใครวะเนี่ย
นี่โลภมากนะ
โอ้ย
เรียกว่าเสียได้เลยจ้ะ
ห้าร้อยไม่ใช่ห้าพัน
เอาไปเลยจ้ะรวยรวย
หมอด้วยดิถ้าเสียเวลาทำมาหากินสองรอบน่ะ
รวย เปิดกระเป๋าสิเปิดกระเป๋า
เปิดกระโปรงได้ไหมอ่ะเปิดกระเป๋าตรงไหนวะ
ได้ชอบดูเหมือนกัน
เมื่อกี้ตาย
เปิด
หมอผีโรคจิตเอี้ย
นี่สามพันเองเหรอโหอะไรอ่ะ
เหี้ยเลยเนี่ย เขาปัดเขาโดนเขาปัดกลับ
ไอ้เหี้ยมันรู้ว่าเป็นแอดมินเว้ย เอาเลยไหมเพื่อนเอาเลยไหมเอาเลยไหม
อะไรเลย
อย่าคุยกับผม <laughs> มันหนีเลยสิมันหนีเลยเหี้ย
วันหนีเลย หนี
อย่าคุยกับผม
ไปครับ
ไม่งั้นคุณจะมีอันเป็นไป
สวัสดีครับ อะไรนะครับ
อย่าคุยกับผม
โอ้งานยากกูละ
อย่าคุยกับใครนะครับ
อย่าคุยกับผม
งานยากกูละ
ขอคุยด้วยหน่อย
ไอ้เหี้ย
อย่าคุยไม่งั้นคุณจะมีอันเป็นไป
อันนี้รั่วใหญ่เลยนะเนี่ย
อย่าคุยกับผม
เอ็มทำไมทำไมเองมี
หนูตายแล้วหนูคุยได้ไหมพี่
ไม่ได้
ฮัลโหลพี่กรรมกรพี่หยินหยาง
เฮ้ยเพื่อนงานหยาบกูละคนมันเยอะไปเฮีย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูนั่งกดยับเลยสัตว์
อย่าคุยกับผม กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครมีค้อนค้อนปลอมบ้างวะ กูจะตีหมอปลาทีวะ
เหี้ยเลยเนี่ย
มันจะตีผม
เดี๋ยวพาไปหาศาลเจ้าหน่อยวะพี่ ครับ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมาคุยกับคนนี้ก่อนมาคุยกับคนนี้
หมอผีจริงไหมเนี่ย
อย่าคุยกับผม
เนี่ยคุยคุยคุยกับหมอผีผมหน่อย
ครับสวัสดีครับ
อย่าคุยกับผม
เปลี่ยนชื่ออีกแล้วอ่ะเขาจะลอกกูไหมเนี่ย
ไม่งั้นคุณจะมีอันเป็นไป
เอาเลยพี่หนึ่งสองสามเร็ว
เพื่อนเอาดีเพื่อน
พี่เอาใคร
อย่าคุยกับผม
โอ้โห โอ้โห
เพื่อนมึงฆ่ามันดีเพื่อน
ฆ่าใคร
หัวชมพูไง ขอให้พวกมึงมีอันเป็นไปกันทั้งหมด
ปราบหมอผีมา
ฆ่าหมดเลยเพื่อน ขอให้มึงมีอันเป็นไปกันทั้งหมด
ลงยันลงน้ำมนต์เฮียเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยมันกระทืบกู ขอให้มึงมีอันเป็นไป
เฮ้ยเมนูค้างดึง
ฆ่าหมดเลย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 เพื่อน
หมดที่เลยเหรอ
เออหมดเลย อย่ามาคุยกับ
อืมอยากคุยไปละ
กูโดนเลยกูตายเลยอ่ะ
อยากคุย
คือไปไหนดู
กูฆ่าแม่งเลยไอ้เหี้ยตายตายตาย ตายหมด ตายหมด ตายหมดยกตีเลย
เด็กนี่ตายคารถเลย สี่สี่เก้าเจอกู
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใครที่ไม่ได้คุยกับกูไม่ต้องเอานะเว้ย
ก็คือศพหมอผีไง หมดตี้แค่นั้นแหละ
หมอมาไอ้เหี้ยหมอมา
หมองงอ่ะ
หมองงไอ้เหี้ย
คุณหมอเชื่อไหมที่นี่มีหมอผี
อะไรนะครับ
คุณหมอ
ที่นี่มีหมอผี
ใช่เหรอ
ที่นี่มีหมอผี อย่าคุยกับผม ไม่งั้นคุณจะมีอันเป็นไป อย่าคุยกับผม
คนเนี้ยเหรอยิง
เขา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 ไปคุยกับเขาดิโดนเลยดิ หมอผีคนนี้ร้ายแรง
โอ้โห เดินยังเดินตามมาอยู่นะไม่หลับไม่จำนะ ไอ้เหี้ย
แล้วดูเสื้อกูแบบหยินหยางอ่ะมีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า
หนึ่งหนึ่งไปละหนึ่งหนึ่งไป
อย่าคุยกับผม
คุณคือใครอ่ะ
เจอกู
ผมคือคนต้องสาป
โอ้ย
ต้องเหม็นสาบ
ไม่งั้นคุณจะตายอย่าคุยกับผม หมอขโมยรถ
จะขโมยรถ
อ้าว
จะขโมย
เอาเอาเอา
รถผบด้วย
หมอผีคนนี้ไม่น่าคุยด้วย
ไม่น่าคุยด้วยไอ้เหี้ย
อ้าว
ตายหมดสอนอคอยดูนะ
ไอ้หมดสอนอคอยดูนะ มันก็ยังจะคุยกับกูเนาะประเด็นอะอย่าคุยกับผม
เอาผมพูด
ผมเตือนแล้วนะ
เหี้ยเลยเดี๋ยว
ไม่รู้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หมอผีโดนจับนี่นะโพสต์ทวิตก่อนหมอผีโดนจับ
เพื่อนมือถือมึงโผล่ไอ้สัตว์
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยกูโดนจับเพื่อนกูโดนจับ วิ่งวนมาดูกูไอ้เหี้ย วิ่งวนมาดูกูไอ้เหี้ย อย่าคุยกับผม อย่าคุยกับผมเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจบีบแต่สองที เข้าใจไหมบีบแต่สองที มันบีบแต่เพื่อน มันบีบแต่จริง อย่าคุยกับผมบีบแต่สามที โอเคพ่อหนุ่มเอาของรางวัลเปล่า ของรางวัล
ย่อย่อขอบคุณ
จงนับถือผมเป็นอาจารย์คุณซะ ฟังบทสวดเปล่าลุกนั่งสามทีบทสวด หนึ่ง อิติปิโสภะคะวะพระพุทธเจ้าท่านสร้างเรามาจากจักรแลขี้ดำขี้เทาอู้อ้อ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  คุณศรัทธาไหมศรัทธาลุกนั่งหนึ่งที
เหี้ยจัด อีพีเหี้ยจัด
เชิญพ่อหนุ่มไปทำงานเถอะ ว่าแต่เราชื่ออะไรหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
สกายครับ
ฆ่าเลยเพื่อน อย่าคุยกับผม ชุบดิเพื่อนชุบดิ
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหินออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน